สบายดีพี่น้องวันนี้จะมาตำบักหุ่งพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่ง เทียมพริกพี่น้อง มะเขือ มะเขือเทศ เบิ่งแนวกลับเฮาก็สิหกจังหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ เลิกงานมาพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งจวดจวดเลยมะ โคกเฮาอยู่ไสล่ะ ไปอยู่ไกลแท้ มีแต่กล่องให้พี่น้องมาเนี่ยเอ้ยเอาไปเผ็ดเราเด้อพี่น้อง เนี่ย มากินน้ำกันพี่น้องจ้า จวดจวดกันเลย คิดจะกินตำบักหุ่งไหม กระเทียมสามีใส่ไปเลย ใส่น้ำตาลแล้วพี่น้อง เผื่อเขาตำได้แล้ว ละลายไปเลย น้ำตาลสามช้อนเด้อพี่น้อง บ่มักหวานไปเลย สามช้อนชา มักหวานก็ใส่ไปเลยพี่น้องค่ะ โอ้เสียงดังค่ะ ใส่เส้นมะฮุงไปหน่อยหนึง ตำแบบ ลาวๆเลยเด้อพี่น้อง หิวข้าว กระเทียมกีบปักใหญ่นึง คือสิเผ็ดคักเนาะ <laughs> กระจุยกระจายไปเลยว่าซั่น จวดจวดเลยพี่น้อง สิบกว่าเม็ดแล้วพริกคือสิเผ็ดคัก มาไปเลย ใส่อันนี้พี่น้อง มะนาวลงไปก่อน โอ้ย สมมาละ ใส่ไปโหลดพี่น้องหน่วยหนึง ใส่มะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศกรอบพี่น้องตัวนี้ เฮาสิบ่ผ่า เฮาใส่ทั้งลูกไปเลย อ่ะ เอามะเขือก็ได้ มะเขือเทศ ผ่าครึ่งเลยพี่น้อง มะเขือเทศน้อยหน่อย สำคัญกับมะเขือมะเขือเทศกรอบ บาเดินมะเขือเล่น เขือเล่น ใส่ชูรสลงไปพี่น้องค่ะ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่น้อยบ่ใส่เลยก็บ่แซ่บนะ <laughs> ใส่ลงไปผมก็หล่น <laughs> บ่เป็นหยัง แนวของมักเนาะ ใส่ปลาแดกลงไป ใส่สองอย่างพี่น้อง เนี่ย ใส่ปลาแดกอีหยังดอก กินไปโลดแซ่บคือเก่า เขย่าเอาพี่น้องเปิดขวดใหม่แล้วนะ จ้า น้ำปลาร้า นัวคักเลยพี่น้อง เดี๋ยวกินต่ำก็เด้อถ้ามันบ่พอกินสิเติมใหม่ อืม ขาดน้ำมะขามพี่น้องใส่น้ำมะขามคือนัวค่ะ พอดีบ่ ชิมก็เด้อ น้ำตาลใส่เส้นได้ อืม ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง หมักปลาแดกนัวๆเด้อเฮาอะ อืม มา ใส่หลายบ่ พอแล้วเนาะพี่น้องอยากกินบ่เบิด เกียงขูดเด้อพี่น้องบ่สับ โคกหน่อยโพดพี่น้องเอ้ย เท่านาซื้อโคกใหญ่กว่านี้นะ อืม คักขนาด พอแล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จเสร็จเรียบร้อยเทก่อนเด้อบัด อ่าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเบิ่ง นัวนัวพี่น้องเอ้ย มาในครก ฟังเสียงแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มา โอ้หลายขนาด ผักก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มักแตงกับผักสลัดแล้วก็ นี่อัน อิหยังกับวะติ ปีกไก่ มาพี่น้อง เบิ่ง เว้ย แซ่บแน่นอน นี่พี่น้องเฮาทอดปีกไก่ เป็นตาแซ่บปะ ผักกับผักกับกันหลายอยู่ เนี่ยลืมเฮาลืมเมื่อกี้ อืมพี่น้องเนี่ย ใส่ลงไป วันนี้เกียงสิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆนัวๆยั่วๆกัน อืม ผักคะพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บไหมน้อง กินเท่าใดก็แซ่บขนาดตำบักหุ่ง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ ปีกไก่นะทอดใหม่ๆพี่น้อง อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย